สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งข่าวดีนะครับโครงการเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ รอบเพิ่มเติมนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดนะครับดังต่อไปนี้นะครับสามจังหวัดแรกก็คือ ฉะเชิงเทราชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา และอีกสิบหกจังหวัดต่อมาก็คือนครราชสีมาระยองราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีตากอ่างทองนครนายกสมุทรสงครามและสิงห์บุรีนะครับ รวมแล้วสิบเก้าจังหวัดเนี่ยครับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับสามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้นะครับโดยสมัคร ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และชำระเงิน ที่เซเว่นหรือว่าโอนเงินทางบัญชีธนาคาร นะครับหรือว่าที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ หรือว่าอีกหลายๆช่องทางที่ท่านจะชำระเงินได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับหรือที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับท่านไปดูรายละเอียดได้นะครับ ท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการดังกล่าว ห้าพัน บาทนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่านที่อยู่ใน สิบเก้า จังหวัดเพิ่มเติมนะครับ ที่หมอชาติได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับรีบสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับแล้วท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา ตามมาตรา สี่สิบ จำนวน ห้าพัน บาทซึ่งเป็นรอบเพิ่มเติมนะครับภายใน ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ พี่น้องครับแล้วไปเช็ครายชื่อกันที่เว็บไซต์ ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับซึ่งหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับซึ่งการสมัครนี้ครับก็สามารถที่จะสมัคร เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ได้จากทางเว็บไซต์นะครับซึ่งลิงก์สมัครหมอชาติก็วางไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็การโอนเงินนะครับต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ พี่น้องก็ไปทำตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมแจ้งนะครับแล้วพี่น้องใน สิบเก้า จังหวัดเพิ่มเติมก็จะได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้จำนวน ห้าพัน บาทนะครับพี่น้องครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเรา นะครับได้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ แล้วก็ รับเงินเยียวยาตามโครงการดังกล่าวนะครับแล้วก็ฝากแชร์ต่อให้กับพี่น้องอสสอสมให้รับทราบรับรู้ทั่วกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสาร จากหมอชาติอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ